ก็หลักฐานทุกอย่างอะค่ะที่ที่ต้องการเพิ่มเติมเพราะว่าผู้เสียหายบางคนที่มาวันแรกเนี่ยยังยังมีหลักฐานที่ยังไม่เพียงพอ ซึ่งวันนี้ก็ก็เห็นว่าจะเอามาให้ครบทั้งหมดในกลุ่มผู้เสียหายที่มีรายชื่อในใบแจ้งความวันแรกประมาณสิบราย ตัวนั้นคือเอกสารที่เป็นตัวเปิดเรื่องเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นของเอ่อดิไอคอนนะคะสำหรับกลุ่มของพี่อ้อนะใช่ค่ะ
ถึงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันอย่างเงี้ยคือมันมีความคืบหน้าในของ ที่มารอไปยังไงบ้าง
เอ่อในส่วนของกลุ่มของอ้อเองเนี่ยนะคะมีผู้เสียหายประมาณ สองพัน กว่ารายที่เข้ามาทางเรา แล้วก็อ้อเองจะพยายามที่จะเก็บรายละเอียดเป็นฐานข้อมูลของเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะให้ทุกคนลงในระบบว่าใครถูกชักชวนแบบไหนมูลค่าความเสียหายยังไง ซึ่งตอนนี้มีลงในระบบของเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะในฐานข้อมูลของเราเนี่ยประมาณหกร้อยราย มีมูลค่าความเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกว่าล้านบาท แต่ว่าอีกหลาย ๆ หลาย ๆ พันคนที่เขายังไม่รู้ว่าจะลงยังไง อันนั้นก็อันนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่อ้อเอาไว้เป็นฐานข้อมูลเฉยๆว่ามูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็การถูกชักจูงแบบไหน ล่อลวงแบบไหนหลงเชื่อเข้าไป มันเอาไว้เป็นฐานข้อมูลเฉยๆอะค่ะ
แล้วทีนี้พอพอไปแจ้งความหรือว่าได้ตามคดีต่อไหมคะว่าตำรวจเขายังไงคืบหน้ายังไงบ้างที่แบบแจ้ง
ตามค่ะตามก็คือเราคุยกันในกลุ่มทุกวัน แล้วก็ผู้เสียหายกังวล ตอนนี้กังวลว่า เอ๊ะ เพราะมันมีมันมันเริ่มมีอีกกระแสหนึ่งว่าเขาจะหลุดไหม เพราะว่าด้วยด้วยความที่เอาแหละทนายความเขาเนาะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดในมุมที่เป็นบวกให้กับคู่ความของเขานั่นเองผู้เสียหายเขากังวลว่าเอ๊ะมันจะพลิกไหมคดีจะพลิกไหมจะมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า ซึ่งเราก็ให้ให้คำมั่นว่าเออตอนเนี้ยรอเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงาน แล้วก็เออเรามีหน้าที่แค่รอ แล้วก็ใครมีหลักฐานพยานอะไรให้ส่งมาเพิ่มเติมหรือว่ามีกลุ่มไหนแม่ข่ายคนไหนที่อยากจะเข้ามาในการรับผิดชอบ หรือแสดงความเอ่อบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับรู้นะ ตัวเองพลาดไปแล้วนะ หรือให้มาเป็นพยานอะไรก็ได้ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลย แต่ในส่วนที่พี่อ้อมมีตอนนี้ มีรีวิวที่แบบว่าจ้างรีวิวอ่ามีคนที่เขาเคยถูกจ้างรีวิว ซึ่งกินสินค้าแล้วไม่ได้เห็นผล แต่จ้างให้รีวิวว่าตัวเองเนี่ยอ่ากินแล้วลดจริง อ่าในการจ้าง ห้าพัน บาท จนถึงปัจจุบันนี้ สามสี่ ปียังไม่ได้เงินค่าจ้าง ห้าพัน แต่ทำรีวิวให้แล้วขึ้นเวทีทุกอย่างแล้ว อันนี้เขาก็พอมาให้ข้อมูลเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆเราค่อยออกมาพูดดีกว่าใช่
เจียว สั่งก็ได้ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มบริษัทของต้นอ้อมีคนที่ได้เงินคืน
ค่ะ อ๋อยังไม่มีนะ ยังไม่มี ซึ่งซึ่งมันมีประเด็นที่สองวันที่ผ่านมาที่ออกโหนกระแสใช่ไหมคะ เกี่ยวกับผู้เสียหายที่อยู่ในใน list แปดสิบหก คนของ ผู้หญิงผมสั้นคล้ายๆเรา อ่า มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเขาเออเขาเองเคยอยู่ในกลุ่มนั้น ในการเอ่อเรียกรับเงินคืนจากบริษัท แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าลงทะเบียนผู้รับเงินไม่ทัน ก็เลยโดนปิดเขาก็เล่าเรื่องราวว่าเอ๊ะในกลุ่มนั้นมีการพูดคุยกันยังไง มีการไปคุยกับบริษัทยังไง มีการหักเปอร์เซ็นต์ยังไง อันนี้พี่อ้อให้เบอร์โทรบางช่องไปแล้วนะ ที่เขาไปคุยแต่ว่าถ้าใครอยากได้เบอร์ก็ลองลองทักมาดูนะคะในข้อมูลตรงนั้น
ตำอ่ามีผู้เสียหายของทางที่เราที่บอกว่าก็เริ่มมีความกังวลว่ามันจะหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตัวของพี่อ้อเองยังมีความมั่นใจในกระบวนการของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
คือณเวลาเนี้ยพี่ยังเชื่อมั่นกระบวนการของไทยอยู่นะที่ที่มองว่าเราอยู่ข้างผู้เสียหายไงแต่สังคมโซเชียลมันแตกออกไปเป็นเป็นสองทางก็คือฝั่งที่เห็นใจ บอสพอกับฝั่งที่เห็นใจผู้เสียหาย ฝั่งที่เห็นใจบอสพอคือ เฮ้ยเขาฉลาด เขาเก่ง เขาวางแผนดี แต่แต่พี่มองว่ามันทำให้ผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกหมดกำลังใจในการต่อสู้เขากังวลมากเพราะว่าหนึ่งเสียงมันเสียงมันแตกแต่พี่พี่คิดว่านั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะมอง แต่ส่วนผู้เสียหายเองที่อยากให้เชื่อมั่นในกระบวนการของตำรวจดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คนกังวลว่ามันจะมันจะล้มไหมเรื่องเทวดาทำไมเงียบไปทำไมไม่มีข่าวเรื่องนี้ต่อไม่มีใครเปิดประเด็นนี้หรอกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มดูมั่วๆมันเริ่มมีเรื่องอะไรเข้ามาแบบเยอะวุ่นวายไปหมดซึ่งพี่เองอ่ะไม่ไม่อยากจะรับรู้ตรงนั้นนะพี่จะมุมมองของพี่คือผู้เสียหายอย่างเดียวรวบรวมผู้เสียหายอย่างเดียวใครมีอะไรเด็ดๆส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้นักข่าวไปเจาะเอาแค่นั้น
จริงๆตอนนี้มองในเรื่องของการเดินหน้าคดียังไงว่า เราเองในฐานะที่ดูแลกลุ่มผู้เสียหายด้วยเลยเราอยากได้คำตอบแบบนี้แบบเป็นคดีแบบ
คือณตอนนี้ที่กังวลหรออยากให้ทำคดีแบบไหนก็คืออยากให้เร็วแหละแต่ว่าอยากให้รัดกุมซึ่งพี่อ้อเข้าใจกระบวนการอยู่แล้วแต่ประชาชนทั่วไปอ่ะ เขาถามว่าพี่แจ้งไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินคืน อันนี้ต้องขอแจ้งก่อนว่ามันต้องมีหนึ่งสองสามลำดับตามลำดับขั้นตอนอย่างน้อยคุณก็อดทนรอเรื่องนี้มาตั้งสองสามปีแล้วฉะนั้นเองตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการแล้วคุณก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานนะที่อ้อก็ยังเชื่อมั่นว่าทางผบตรเนี่ยท่านจะรัดกุมมันอาจจะช้านะคะแต่ว่าเชื่อเถอะว่าในสิ่งที่มันช้าเนี่ยมันจะรัดกุมแล้วก็ทำให้รูปคดีอ่ะมันเป็นผลประโยชน์กับผู้เสียหายมากกว่า
ตอนนี้ขออนุญาตถามตรงเรื่องนี้ค่ะว่ามันมีกระแสที่แบบตอนนี้
มั่นใจนะคือคือตัวอ้อเองมั่นใจว่าอ้อไม่ได้อยู่ในริสที่ไปตบทรัพย์ใคร นะคะเรื่องราวในอดีตพี่พี่อาจมันจะเป็นอาจจะเป็นขี้เล็บเลยก็ได้สำหรับคนที่ไปไปเรียกตบทรัพย์ซึ่งเรามั่นใจว่าตรงนั้นไม่ใช่เราณวันนั้นที่พี่ขอพูดเลยเนาะที่มีคนมาโยงเรา ถ้าคนเสพข่าวอย่างมีสติเนี่ยพี่หนุ่มเขาก็พูดชัดนะ แฝงตัวเนี่ยพี่ไม่เคยแฝงตัวอ้อไม่เคยแฝงตัวไปในรายการแบบนี้แต่พอมีคนที่เสพข่าวโดยใช้อคติในตัวเรา คุณก็ใส่ไปเลย พี่ต้นอ้อพี่ตออ ประธานเลขตัวเดียว ซึ่งวันนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะ คืออะไรเราอยู่บ้าน เราก็เลยรีบรีบเข้าไปดูแล้วก็เราก็โพสต์ชี้แจงแต่พอเราชี้แจงก็ว่าเรารอตัว ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะพี่ก็ต้องออกมายืนว่ามันไม่ใช่ในส่วนว่าจะไปเรียกรับเงินอ่ะคือเราสามารถตรวจสอบได้เรามั่นใจแล้วก็ผู้เสียหายก็ยืนยันกับเราว่าพี่อ้อไม่เคยเรียกรับเงินจากผู้เสียหายตัว
อย่างประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่าแบบฝากเตือนไปถึงบรรดานักร้องเรียนว่าแบบให้ ไปดูมาดีๆก่อนไม่ใช่แบบเอะมาร้องเรียนมาร้องเรียนหรืออะไรเรามองอย่างนี้ยังไงว่าแบบมันอาจจะทำให้แบบหลายคนรู้สึกไม่กล้า
ไอคอนเป็นเคสที่ใหญ่ หรือว่าต่างประเทศก็ยังมาทำข่าวถูกไหมคะก็ยังไปออกข่าวฉะนั้นเองเนี่ยแสงมันเยอะ ใครก็วิ่งชนวิ่งพุ่งเข้ามา ในมุมของอ้อเองเนี่ยเวลาที่มีผู้เสียหายทักเข้ามาเนี่ยหนึ่งอ้อต้องขอหลักฐาน มีไหม พูดลอยๆไม่ได้การที่คุณจะเอาพยานออกมาเนี่ยแล้วไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนหนึ่งผลกระทบอยู่ที่เรา บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคสเนี้ยเขาโกหกหรือเปล่าแต่ด้วยที่ความที่อยากช่วยไงอย่างอ้อมุมมองอย่างอย่างพี่เอกสายไหมนะอ้อมุมอ้ออ้อมองว่าเขาอยากอาจจะอยากช่วยแต่ในข้อมูลบางอย่างเนี่ยเอ่อไอ้คนที่มาแจ้งเนี่ยมันอาจจะให้ข้อมูลที่อาจจะแบบซับซ้อนหรือเราเองอาจจะไม่รู้ขั้นตอนทุกอย่างก็เลยคิดว่าเออเอามาแล้วเป็นประโยชน์หรือเปล่าแต่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ให้รูปคดีมันเสียหายในมุมของของอ้อนะคะในส่วนของอ้อเองเนี่ยทุกคนที่ส่งอะไรมาอ้อขอเลยว่าขอหลักฐาน ถ้าไม่มีไม่เอา พูดลอยๆไม่ได้ต่อให้คุณบอกว่าคุณเป็นกลุ่มที่อยู่ในนั้นแต่คุณไม่มีแชทหรืออะไรยืนยันให้อ้อรับทราบว่ามันเป็นเรื่องราวที่คุณเล่ามานี่ก็ไม่เอาเพราะว่า มันเสี่ยงกับกับหลายๆอย่างกับคดีกับภาพลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างใช่
แล้วมองยังไงกับที่ตำรวจบอกว่ามันเป็นการแจ้งความเท็จคือจริงๆเคสแบบนี้มันควรจะปล่อยผ่านเพราะว่าเขาก็มาเหมือนให้ข้อมูล หรือมองยังไง
หมายถึงที่ที่เกิดใช่ไหม
เคสที่เกิด
ก็ก็ต้องดูว่าเขาต้องการอะไรหมายถึงว่าคนที่มาแจ้งความคนที่มามามาให้เรื่องราวเนี่ยเขาต้องการอะไร ตัวละครนั้นเขาต้องการอะไรมากกว่าใช่แต่ว่าในคนที่พามาก็อยากให้ทางตำรวจก็ ก็ค่อยๆสอบดีๆเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเจตนาที่จะสร้างพยานหลักฐานเท็จหรอกแค่จุดประสงค์ทุกคนต้องการจะช่วยแค่นั้นเอง ค่ะ
ขอบคุณครับ
คือวันที่เก้าเรานั่งคุยกับเขา กับทนายเดชาก็ ให้เขาเล่าเรื่องราวทุกอย่างเราถึงได้เขียนคำร้องออกมาได้ อ่าแล้วก็เอกสารทั้งหมดก็เป็นรายชื่อ คน ที่เป็น แล้วก็ รู้สึกว่า